ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งไม้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ตะขอเดียวอีกคือเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเกี่ยวให้เบิ่งนะครับ แล้วผมจะใส่ตัวนี้นะครับ เหยื่อยางนะครับสาธิตนะครับผม ที่แรกนะครับเรา แกะออกนะครับแกะกีบออก เราปักปักจากด้านบนนะครับ ปักลงจากหัวสอดข้างนะครับผม ปักลงแล้วก็พลิกมานะครับ พลิกมาแล้วเราก็กีบล็อกนะครับ กีบล็อกข้างไว้นะครับผม เราก็วัดระยะเบ็ดนะครับเบ็ดมาหอดใส่นะครับ แล้วก็ปักขึ้นนะครับ มองนี้เราก็ เกี่ยวเหมือนเกี่ยวเหยื่อยางทั่วไปนะครับ นี่ครับทะลุขึ้นมาจั่งซี้นะครับผม ก็ใส่กาดนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ เหยื่อกบเขาเขาก็สิเอายางรัดบังเอวไว้นะครับ เพื่อให้มันเหนียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวกบก่อนนะครับผม ครับผม ผมก็เหยื่อยังมาแล้วอยู่นะครับของน้องมันกัดแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเลย กัดขึ้นมา ขาจังหวะมันดิ้นเนาะ
ผักบุ้งน่ะ เอาจีลงน้ำ เฮ้ยนี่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 
หยัดถ่าจังหวะมันดิ้นน้ำ
มาแล้ว โอ้ย
ใส่งามอยู่
ดูดำเยี่ยมเลย โอ้โหเนี่ย
โอ้ สองลูกกว่าอยู่มั้ง
ขาย
โอเคครับผม
มันดำ
มาหนึ่ง
มันสะท้อนแดดมันฟังผิดสุดท้ายให้มันจะเอาดู หนึ่งสองสาม อ่ะกระสอบอยู่รถผมได้ย่างไปเอากระสอบไป
นี่ครับผม
เอาจับบ่
โอ้ลง
ครับ
ลงคอเลย สองโลกว่าอยู่เกือบสาม แปรสามนะครับนี่ ลงคอนะครับ โอเคครับผม ข้อดีของตะขอเดียวแบบนี้นะครับผม เวลาเราตีไม้หกหกนะครับไม้ที่เป็นปลาบัวหรือปลาหญ้าหกหกนะครับผม ตัวนี้เราบ่ต้องส่งโดนนะครับแค่กัดแล้วก็ลดขั้นวัดเลยได้ครับ ถ้าเราส่งโดนนี่ มันจะไปพันกับบัวนะครับ มันสิ มันระแวงมันคายนะครับ ถ้าใส่ซองคอนี่มันต้อง มันสิไปเกาะนะครับ โอเคครับ